เบิ้ลปทุมราชลั่น เล็กใหญ่ไม่สำคัญแต่ผมสายควง รายการเบิ้ลแอมสัปดาห์นี้ทั้งฮากระจายและได้ความรู้เรื่องเพศ พบกับหมอก้องก้องณพัฒน์ จิโรจธนพงศ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเพศวิทยา Sex and Relationship Therapist ที่จะมาเผยความลับจุดซ่อนเร้นแบบไม่มีกัก ทำยังไงกลิ่นปลาเค็มจะหายไป เรียกว่าเปิดโลกเบิ้ลปทุมราชมากถึงกับลั่น เล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญแต่ผมสายควง การเรียนเซ็กกัวหมอก้อง คือสุขภาพทางเพศ แต่ว่าเราจะเน้นวิธีการดูแลโดยการใช้องค์รวม เป็นหนึ่งหมวดของศาสตร์ชะลอวัย ผมชอบหลักสูตรนี้มาก เพศที่ดีคือเครื่องวัดสุขภาพทางเพศ เวลาที่มีเพศสัมพันธ์กล้ามเนื้อเราต้องแข็งแรง ถ้าหลอดเลือดมีปัญหาอวัยวะเพศก็จะไม่แข็งรู้สึกว่าข้อมูลพวกนี้ยังไม่แพร่หลายมาก เล็กกับใหญ่สำคัญตรงไหนกับเซ็กหรือเปล่า หมอก้อง อยากให้แยกคำว่าความสะใจที่ได้ครอบครอง กับการทำแล้วถึงใจซึ่งมันคนละเรื่องกัน แต่ก็จะมีอีกอันหนึ่งคือถ้าใหญ่ไปจน เลยจุดทำอะไรก็ไม่เป็นก็ไม่ต่างกับเขาขับรถตกทางลูกรัง ไม่รู้จุดเสียวไม่รู้จุดเสร็จตรงไหน G-spot คือถ้ารู้จุดของผู้หญิงเขาจะถึงใจ เบิ้ล ผมไม่ใหญ่หรอก ผมสายควงครับ หัวเราะ อยากรู้ว่าการมีกลิ่นเกิดจากอะไรได้บ้างหมอก้อง ถ้าของผู้หญิง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดการการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่หมักหมมมากจนเกินไปนะครับ กลิ่นทุกกลิ่นบนปฐพีนี้ล้วนแต่เกิดจากจุลชีพ หรือพวกแบคทีเรียที่หมักหมมอยู่บริเวณนั้น แล้วในบริเวณจุดลับอับชื้นมันจะมีต่อมเหงื่อ ซึ่งจะผลิตไขมันผลิตน้ำผลิตเกลือ แล้วก็มีแบคทีเรียเจริญเติบโตตรงนั้นอีก พอเจริญเติบโตพร้อมกันกลิ่นก็เละเทะที่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นวิธีการลดกลิ่นก็ต้องชะล้างออก เพื่อลดระดับของแบคทีเรียลงไป แต่เราก็ชะล้างออกได้ไม่หมดหรอกครับ เพราะถ้าเกิดเอาออกหมดมันเป็นการทำลายระบบนิเวศ จะต้องหลงเหลือไว้บ้าง แต่หลงเหลือตัวดีๆที่ไว้สร้างกลิ่นแค่นั้นเอง ถ้าไม่ได้มีการรักษาที่ดีนำไปสู่อันตรายอะไรได้บ้าง หมอก้อง ถ้าเป็นกลิ่นที่มีแบคทีเรียแบบผลัดถิ่น หรือแบคทีเรียเจริญเติบโตมากผิดปกติเอง ผู้หญิงจะมีปัญหาอยู่ประมาณ สองถึงสาม โรค ที่เราเห็นบ่อยๆหนึ่งก็จะเป็นต่อมบาโทลินอักเสบ ผลิตของเหลวที่ช่วยหล่อลื่น กับอีกบางคนก็อาจจะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ บางคนก็เกิดเป็นแผลอับชื้นเกิดขึ้นตรงนั้น เพราะมันอักเสบ แล้วที่คนไม่ชอบกันก็คือกลิ่นปลาเค็ม เป็นแบคทีเรียตัวหนึ่งที่แบบ character ชัดเจนมาก ชื่อว่า Gardnerella vaginalis เชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในช่องคลอด จะเป็นตัวที่ชอบสร้างกลิ่นปลาเค็มโดยเฉพาะ สามารถติดตามเบิ้ลแอม ได้ที่ช่องทาง Facebook วีดู YouTube วีดูวันพฤหัสบดีเวลา สิบเก้านาฬิกา สามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารรายการเบิ้ลแอม Facebook วีดู Channel Instagram Woody World Channel YouTube วีดู TikTok Woody World